ผมสวัสดีครับ
ครับ
ครับผม สำหรับ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาอู้นะครับ ในการทำคลิปแต่ละคลิปนะครับ ที่ทำออกมานะครับ มันก็คืองานนะครับเป็นงานถือว่าเป็นงานนะครับของผมและลุงชัยนะครับ ทุกคลิปที่ถ่ายถ่ายทำนะครับ ที่หารลุงชัย นะครับเอะอะโวยวายด่าพ่องอย่างพ่องนะครับ ก็คือเป็นการงดเหล้านะครับช่วงกลางวันนะครับส่วนมากแล้วผมก็บะ บะให้ดื่มนะครับ ตอนเมื่อวันนะครับ นอกจากว่าทนบ่ได้แท้ๆนะครับก็จะให้กินนะครับแต่ส่วนมากแล้วเมื่อวานนี้ จะบ่ค่อยได้กินครับ บางครั้ง เอฟ ซี ที่หันเข้ามานะครับที่ดูเข้ามานะครับที่ว่าดราม่าแกล้งลุงชัยพ่องอะไรอย่างพ่องเนี่ย เพราะมันเป็นการแสดงบ่ได้นะครับจะไปกึดกันนักครับ ที่จริงแล้วมันก็คืองานแม่งก็
อืม
แล้วเวลาถ่ายทำ ถ่ายทำเนี่ยครับก่อนจะบอกแกก่อนอยู่แล้วครับ ว่าต้องเล่นอย่างใดอย่างใดครับ ก็จะบอกให้ เอฟ ซี รู้นะครับเพราะบางคนเนี่ย ก็รู้ครับก็ดราม่ากันนักอยู่นะครับว่าแกล้ง ที่จริงแบบใช่ครับ เป็นการยอกล้อกันตามธรรมดาอยู่แล้วครับ เนาะแม่นก็แบบแม่น
แม่น
ที่ที่หงุดหงิดนี่นะครับก็เพราะว่าบ่ได้ดื่ม เมื่อวานนี้จะบอกส่วนมากแล้วบอกบอกค่อยให้กินครับเพราะกลัวแกช็อก เลยบอกเข้าให้กินครับแกก็จะหงุดหงิดโวยวายเป็นธรรมดานะครับถ้า เอฟ ซี ถ้าเข้ามานะครับขอเป็นของฝาก นะครับผมเน้นเลยนะครับเป็นของฝากเป็นนมเป็นผลไม้ นะครับเป็นขนมปังเนี่ยแกจะกินเลย นะครับผมขอฝาก เอฟ ซี ตัวนะครับ
ครับ
ว่าไง
ครับ ซื้อนมซื้อขนมปังมาฮื้อดีกว่าครับ
นี่หอห้ามกันไว้ดีกว่าเนาะ
ครับ
เรื่องรถเรื่องลาเรื่องสุขภาพตัวครับ
ครับ
เนี่ยเมื่อวานส่วนมากก็จะเป็นนมปั่น เป็นนมอย่างนี้ดีกว่าครับเป็นนม ปั่นกินเย็นๆเนี่ยครับ ระงับสติอารมณ์ของที่มันก็ต้องอดกันท้องมากินวันค่ำมันก็เป็นไปไปได้ครับ กินมันเช้าแล้วก็มันแรงหัวค่ำตามบอละเนาะ
อืม
ตามนี้เนาะลุงชัยเนาะ
ตามนี้
ตามนี้เลยครับขอบพระคุณครับ
ครับผม